ทำไมคะวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวเพราะว่าอัพรถ ถามว่าอัพอะไร
ค่ะ
ข้อมือไม่ดีไงพวงมาลัยมันหนัก ก็เลย ของเดิมเป็น power น้ำมัน มันก็ไม่ได้หนักจนแย่หรอก แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราน่าจะมีโอกาสที่จะแก้ไขให้มันเบากว่าเดิม สบายกว่าเดิม แล้วก็ขับได้นิ่งกว่าเดิม ตัวนี้ก็เลยมาอัพเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า เดี๋ยวดูก่อนทำงานไม่ค่อยเรียบร้อยนะ เพราะว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะช่วงวิจัย แต่เราทำไปหลายสิบคันแล้วนะ แต่อันนี้รถตัวเองไงรถตัวเองก็ทำประมาณนี้นี่ดูก้มอยู่นี่มอเตอร์เห็นไหม
อือฮึ
มอเตอร์ตัวนี้ อันนี้กล่องควบคุม สายไฟก็จะเดินไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ถามว่าวันนี้จะมาเล่าอะไรให้ฟัง ก็คือว่าตัวแกนเนี่ยเราแปลงตัดต่อต่อตัดตัดต่อต่อตัดตัดต่อโอ้โหหลายรอบอะจนมันลงตัวแล้ว ก็มาเป็นกล่องตัวนี้ ควบคุม มอเตอร์ตัวนี้มาดู ที่จะมาเล่าให้ฟังคือตัวนี้ ไฟเนี่ยรถผมใช้พัดลมไฟฟ้านะ
อือฮึ
ไฟเนี่ยมันอยู่ที่ 13.8 นะ
อืม
13.8 เดี๋ยวค่อยดูนะ
อืม
นี่พวงมาลัยเห็นพวงมาลัยด้วยไหมเห็นพวงมาลัยด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวให้ดูนะ 13.8 นะ เดี๋ยวจะเลี้ยวให้ดู เลี้ยวให้ดูนะ เนี่ยเบา มือเดียวเลยเบาเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวกลับ คุณเห็นอะไรไหม
อืม
13.8 เนี่ย เวลาเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ย มันกินกระแสไปเท่าไหร่ 13.8
กินไปห้าไหมจุดห้าไหม
เนี่ย มันเป็นจุด6 จุด2 จุด1เนี่ย พูดง่ายๆว่าบางทีเนี่ยมันอยู่จุด7เห็นไหม
อืม
จุด8 จุด7 จุด 8มันกินกระแสไม่ถึง
อืม
0.5 เลย ประมาณ 0.5 คือรถจอดอันนี้คือเข้าห้างเข้าอะไรใช่ไหมเนี่ยเวลาเราควงรถเข้าห้างเข้าอะไรเนี่ยมันกินประมาณนี้
อืม อืม
ถ้าเกิดว่ารถวิ่งไปเนี่ย มันแทบจะไม่กินเลย ไม่กินกระแสไม่กินแรงใดมันก็ไม่ได้ทำงานหนักเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
พอมันไม่ทำงานหนักปั๊บแรงม้าเราที่หายไปกับตัวปั่น power อ่ะมันก็จะกลับคืนมา
อือฮึ
เราก็จะมีพลังเพิ่มขึ้น สมมุติว่ารถเรามีอยู่50แรงม้า
อือฮึ
50แรงม้า ตัวปั่น power มันกินไป5แรงม้าใช่ไหมแต่อันเนี้ยไดชาร์จอะไดชาร์จมันต้องมีอยู่แล้วรถมันต้องมีไดชาร์จอยู่แล้ว มันกินกระแสแค่เนี้ย มันไม่ทำให้เครื่องกระตุกมาดูดิฟังเสียงเครื่องดิฟังเสียงเครื่องนะ เสียงเครื่องมันไม่รู้เลยว่ารถตัวเองโดนดูดไฟไปเห็นป่ะเห็นป่ะเสียงเครื่องมันก็ปกติ ไฟชาร์จมันต้องชาร์จอยู่แล้ว แล้วมันก็ใช้ไฟจากหม้อแบตเดี๋ยวดับเครื่องให้ดู ดับเครื่องให้ดู ไฟชาร์จจากหม้อแบตนะ เนี่ย ดับเครื่องมันก็เบาเห็นป่ะเพราะว่ามันใช้ไฟจากหม้อแบตมันไม่ได้กินไฟเยอะ พอมันไม่กินไฟเยอะคราวนี้มันก็เบา เนี่ยไปดูดิไปดูที่ล้อดิดูล้อดิล้อหมุนเบาไหมเนี่ยข้างบนหมุนเบาๆข้างล่างก็หมุนดีละ เห็นไหม มันหมุนได้เลย คราวนี้คุณจะไปทนหนักๆมันเพื่ออะไรอ่ะ ใช่ป่ะ
จะทนปวดแขนไปเพื่ออะไร
ปวดแขนมาของเก่าอ่ะแต่ว่าที่เป็นน้ำมันมันก็ไม่ได้แย่แต่ว่าที่ผมต้องการคือมันกินแรงเครื่องเครื่องผม1,300ไม่ได้อัพไม่ได้อะไร มันกินแรงเครื่องตอนนี้ก็น่าจะวิ่งขึ้นเมื่อกี้ไปลองวิ่งมาก็โอเคนะผิวขึ้นเลย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับโดเรมอนก็ยังไม่เลิกแต่งนะ วิ่งจบแล้วไปเที่ยวออกทริปได้แล้วก็ไม่เลิกแต่งผมจะบอกให้ฟังว่ารถเก่าเนี่ย ดูแลเขา เพราะว่าเขาเก่าแล้วไงก็เหมือนคนเนี่ยก็ต้องกินยาบำรุงออกกำลังกายอะไรบ้างอะไรบ้าง ส่วนโดเรมอนนี่ก็ยังแต่งอยู่ อัพอยู่ทำตลอดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนข้างหลัง เพิ่มระบบรองรับน้ำหนักให้มันท้ายสูงขึ้นนิดนึงเพราะเวลาเราบรรทุกของหนักๆเนี่ย มันจะตูดมันจะยุบ หนักไอ้ตัวนี้แหละเนี่ยหนักไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย
อืม
ก็จะใส่สปริงเข้าไปอัพขึ้นมา โอเค ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe เดี๋ยวพามาดูในคอพวงมาลัยไฟฟ้าเรามีเยอะไม่ได้ขายของนะบอกว่าเราจะเตรียมใส่อีกหลายคัน นี่ กล่องครบมอเตอร์สวยครบ จาก20ตัวนะเราแบ่งให้อู่ไปใช้กันมาเราเหลือไว้5ตัวใส่คันนี้1ตัว แล้วก็ใส่คันนู้นอีก1ตัวตอนนี้เหลือ5ตัวเหลือ3ตัวเดี๋ยวใส่อีก3คันก็หมดแล้ว หมดแล้วโอเคสวัสดีครับ